The Walking Dead World Beyond ซีซั่นที่ สอง ปิดฉากซีรีส์ภาคแยกจาก The Walking Dead เรื่องราวของกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่ต้องเผชิญหน้ากับ ซี อาร์ เอ็ม หน่วยงานที่มีทรัพยากรมากที่สุดในจักรวาล The Walking Dead
จากความเดิมตอนที่แล้ว ดอกเตอร์ไลล่าเบลชัวถูกปล่อยให้ซอมบี้ฆ่าตาย ทางด้านของวิลและเดฟ พวกเขาถูก ซี อาร์ เอ็ม จับได้ และนั่นก็ทำให้เดฟถูกฆ่า
แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่อง SLOTZEE ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปด้วยนะครับ
เรื่องราวในสองปีก่อน อินเดียราได้เข้ามาทำประติมากรรมให้กับศูนย์วิจัย เธอได้รับคำชมจากอลิซาเบธ อินเดียราถามไถ่ถึงสนธิสัญญาไม่รุกรานกัน เธอหวังว่าต่อให้เธอไม่อยู่สนธิสัญญาก็จะดำเนินต่อไป อลิซาเบธถามว่าเธอจะไปที่ไหน อินเดียราตอบว่าตอนนี้เธอป่วยเป็นโรคไต เธอไม่รู้ว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิต อลิซาเบธจึงให้ความช่วยเหลือในเรื่องของอุปกรณ์การรักษาให้กับอินเดียรา ตัดภาพมาตอนนี้วิลเดินทางกลับมาถึงเมืองพอร์ตแลนด์ เขารอดกลับมาแค่คนเดียว และนั่นก็ทำให้ครอบครัวของอินเดราเศร้าเสียใจอย่างมาก ที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัวไป ทางด้านของลีโอกับนักวิทยาศาสตร์ พวกเขากำลังวางแผนเพื่อที่จะหลบหนีออกจากที่นี่ ลีโอบอกว่าแผนได้เริ่มขึ้นแล้ว มีคนด้านนอกคอยช่วยเหลือพวกเขาอยู่ และพวกเราจะเอาผลงานและความรู้ไปด้วยที่นี่ไม่ใช่อย่างที่เราคิด ถ้าหากเราอยู่ที่นี่ก็เท่ากับว่าเรามีส่วนที่ทำให้ผู้คนต้องตายไปด้วย ทางด้านของเดนิส เขาทำการช่วยฮักตามแผนที่เธอได้บอกเอาไว้ พวกเขาจะต้องเดินทางไปแจ้งให้กับคนที่พอร์ตแลนด์ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ทางด้านของไอริสกับโฮป พวกเขากำลังเตรียมเก็บของเพื่อที่จะทำตามแผนและปกป้องผู้คนจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ฮักได้เดินทางกลับมาบอกแผนให้กับลีโอและฟิลิกเพื่อให้พวกเขาหนีไป หลังจากเสร็จแผนแล้วเธอจะกลับมาที่ ซี อาร์ เอ็ม เพื่อประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าที่นี่ทำอะไรไว้บ้าง เธอสารภาพว่าเจดิสสั่งให้เธอปล่อยซอมบี้ให้ฆ่าไลล่า ก่อนที่เธอจะให้อุปกรณ์พร้อมกับปืนไว้ให้ทั้งสองได้เก็บไว้ ถ้าเดนิสแจ้งกลับมาว่าพร้อม พวกเราก็เริ่มแผนได้ ทางด้านของเดนิสกับไซรัส พวกเขาเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองพอร์ตแลนด์ ระหว่างทางพวกเขาพบเข้ากับฝูงซอมบี้ และนั่นก็ทำให้พวกเขาต้องรอให้พวกมันผ่านไปก่อน หากเขาไปพบกับเจดิส เจดิสแจ้งว่าระหว่างที่ช่วงไฟดับ ข้อมูลทุกอย่างถูกลบทิ้งไป การเข้าออกห้อง การใช้น้ำ ใช้พลังงานของห้องแลบถูกลบทิ้งจนแทบไม่เหลืออะไร ฮักบอกว่าบางทีข้อมูลเหล่านั้นอาจจะถูกขโมยตอนที่ไฟดับไปก็ได้ เจดิสบอกว่าตอนนี้เธอสงสัยลีโอว่าจะไปบอกเรื่องโครงการลับให้กับนักวิทยาศาสตร์คนอื่นได้รู้และสิ่งที่จำเป็นตอนนี้ก็คือเราจะต้องทำให้ลีโอได้รู้ว่าลูกสาวของเขาจะโดนอะไรเมื่อเขาเข้ามาล้ำเส้นกันแบบนี้ เจดิสสั่งให้ผู้กองเริ่มตามแผนที่พวกเขาวางเอาไว้ในการจับตัวกบฏ วิลเข้ามาขอโทษอินเดราที่เขาพาลูกชายของเธอไปตายและนั่นก็ทำให้อินเดรารู้สึกผิดที่เห็นแก่ตัวในการปกป้องคนของเขาเธอสารภาพกับทุกคนว่าเธอป่วยเป็นโรคไตและ ซี อาร์ เอ็ม ก็ให้อุปกรณ์ในการรักษาตัวเธอตอนนี้ลูกชายของเธอตายไปแล้วเพราะว่าเขาเข้าไปบุกรุกถือว่าสนธิสัญญาไม่รุกรานถือเป็นโมฆะไปแล้วเราอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัยพวกเราจะต้องไปจากที่นี่หลังจากที่เราไปยังที่ปลอดภัยตัวเธอนั้นจะสละตำแหน่งผู้นำฮักติดต่อมาบอกไอริสกับโฮปว่าตอนนี้ทหารของเจดิสกำลังมุ่งหน้าไปยังห้องของพวกเธอพวกเธอจะต้องรีบหนีมันไม่มีเวลาแล้วทำให้ทั้งสองต้องหนีออกมาทางด้านทหารที่เข้าไปจับกุมตอนนี้พวกเขาไม่พบใครอยู่ที่นี่เจดิสจึงสั่งให้อพยพฉุกเฉินเพื่อที่จะให้หนอนบอนไส้แสดงตัวออกมา เหล่าผู้คนทำการอพยพลีโอได้พานักวิทยาศาสตร์เข้าไปหลบในห้องกักกันกัมมันตรังสีระหว่างนั้นโฮปได้ไปพาตัวเมสันให้ไปกับเธอ เจดิสได้รับรายงานว่าลีโอไม่ได้ลงชื่อเพื่อที่จะไปห้องกักกันทำให้พวกเขาต้องเริ่มมาตรการล็อกดาวน์ปิดประตูและหน้าต่างทุกบาน และตอนนี้โฮปได้พาเมสันมาถึงห้องกักกันเมสันถูกจับตัวไว้เป็นตัวประกัน ทางด้านของทหารพวกเขาได้ตรวจสอบแล้วว่ามันมีเสียงออกมาจากห้องกักกันนิวตันบอกกับฮักว่าพวกเขาขังตัวเองไว้ในห้องแต่ที่นี่มันเป็นกำแพงไทเทเนียมเราไม่สามารถเจาะเข้าไปได้จะต้อง reboot ระบบใหม่อย่างน้อยสองชั่วโมงฮักจึงนำเรื่องนี้ไปแจ้งกับเจดิส ทางด้านในห้องกักกันพวกเขาทำการเจาะทางเพื่อที่จะลงไปท่อระบายน้ำ ฮักเข้ามาแจ้งเจดิสเกี่ยวกับการ reboot ระบบก่อนที่เธอจะพบว่ามีชายคนหนึ่งที่เป็นคนของอิเดรามาแจ้งกับ ซี อาร์ เอ็ม เรื่องต่างๆเกี่ยวกับอิเดราและแผนการหลบหนีของคนที่นี่และนั่นก็คือภัยคุกคามสำหรับ ซี อาร์ เอ็ม พวกเขาจะต้องกำจัดคนเหล่านั้นให้หมด ที่เมืองพอร์ตแลนด์อิเดราและชาวเมืองกำลังเตรียมเก็บของเพื่ออพยพก่อนที่โรบินจะวิ่งเข้ามาแจ้งว่าตาแก่โบดี้หักหลังพวกเราเขาขอแยกตัวออกไปและให้การกับ ซี อาร์ เอ็ม หลังจากนั้นก็มีรถของกองทัพเข้ามาล้อมพวกเขาเอาไว้และต้อนให้ทุกคนเข้าแถวคุกเข่าลงและรอคำสั่งในการสังหาร ทางด้านของวิลเขาจึงรีบวิ่งไปเอาปืน หลังจากที่เจดิสออกจากห้องไปฮักเข้าไปถามโบดี้ว่านายทำแบบนี้ทำไมโบดี้บอกว่าเพื่อความอยู่รอดของตัวเขาเองเขาขู่ว่าจะแจ้งเรื่องของฮักให้กับเจดิสได้รู้ว่าฮักนั้นเป็นนกสองหัวทำให้ฮักตัดสินใจฆ่าโบดี้เพื่อปิดปากเขา เจดิสเข้ามาก็เพราะว่าตอนนี้โบดี้ตายไปแล้วฮักบอกว่าตาแก่คนนี้เป็นภัยคุกคามที่นี่เจดิสติดต่อไปหาอินเดราก่อนที่เธอจะตัดสินใจสั่งให้ทหารฆ่าคนที่นั่นให้หมดห้ามให้เหลือรอดแม้แต่คนเดียวทหารรอรับคำสั่งสุดท้ายพร้อมที่จะยิงและตอนนั้นวิลได้เปิดฉากยิงผู้กองของทหารก่อนที่พวกมันจะตามล่าตัวเขาการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นระหว่างนั้นเดนิสกับไซรัสได้เข้ามาช่วยพวกเขาไว้ได้ทัน อินเดราได้หยิบปืนขึ้นมาต่อสู้ เดนิสปาระเบิดทำลายพวกทหาร จนพวกเขาสามารถสังหารทหาร ซี อาร์ เอ็ม ได้จนหมดแต่ว่าตอนนี้เดนิสเขาถูกยิงเข้าที่ท้อง ทางด้านของห้องกักกันตอนนี้พวกเขาไม่มีเวลาเหลือมากแล้วก่อนที่ระบบจะรีบูตพวกเขาติดตั้งระเบิด ซี โฟร์ ไว้ทางเข้า ระหว่างที่พวกทหารเข้าไปแรงระเบิดก็ทำให้ทางเข้าอุโมงค์ถูกปิด ทางด้านของเจดิสเขาบอกฮักว่าตอนนี้เอกสารของพวกเราถูกขโมยไปพร้อมกับตัวนักวิทยาศาสตร์แสดงว่าทุกอย่างที่เราทำมามันจะสูญเปล่าเจดิสรู้ว่าพวกนั้นเข้าไปในอุโมงค์เธอสั่งให้ทหารรอประจำตำแหน่งเพื่อรอคำสั่งในการยิง เรื่องราวในตอนที่แปดก็จบไว้เพียงเท่านี้
ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ